ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lavilus และตอนนี้ทุกคนกำลังรับชมเกม CookieRun Tower of Adventure กันอีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมาสรุป patch อัปเดตของวันที่ สิบสี่ สิงหาคมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับผมก็ได้มีการอัปเดต patch ใหม่ถึงแม้ว่าเจ้าตัว patch เนี้ยจะไม่ได้ใหญ่อะไรมาก แต่บอกเลยว่ารายละเอียดของ patch ค่อนข้างน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการปรับสมดุลตัวละครหรือว่าตัวคุกกี้ต่างๆนะผมการมาของ raid แชมเปี้ยน raid หกคนนะผมจะเป็นยังไงบ้างเล่นแล้วได้ของรางวัลอะไรบ้าง หรือว่าตู้ pick up หลังจากตู้ทุเรียนหนามแหลมเนี่ยจะเป็นตู้อะไร raid ใหม่เนี่ยจะเป็นอะไรรวมถึงอุปกรณ์ super epic ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ สอง เซตจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวเราพาไปดูทีละเรื่องกันเลยนะฮะมาเริ่มจากตู้กาชาก่อนเลย ก่อนหน้านี้เป็นตู้ทุเรียนหนามแหลมนะครับผมล่าสุดเนี่ยได้มีการอัปเดตในส่วนของตู้คุกกี้รสกล้วยก้ายเข้ามาแทนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมีเวลาอยู่ถึง สอง อาทิตย์สำหรับใครที่ยังไม่มีคุกกี้รสกล้วยก้ายก็อย่าลืมมาจัดกันได้นะครับผมนั่นหมายความว่าคุกกี้รสกล้วยก้ายธาตุลมมาอย่างนี้ใน raid โหมด raid ของเราเนี่ยก็กลับเข้าสู่ Bob and Corn อีกครั้ง แต่ธาตุรอบนี้เนี่ยไม่ใช่ธาตุน้ำดินเหมือนวันแรกที่เกมเปิดแต่อย่างใดนะผมจะเป็นในส่วนของธาตุมืดกับลมนั่นเองนะฮะก็สำหรับใครที่คิดถึง Bob and Corn นะ mechanic ต่างๆ ตอนนี้ก็กลับมาให้เพื่อนๆได้เล่นกันอีกรอบแล้วนะครับสำหรับในส่วนของ raid บอสเจ้าตัวนี้ก็บอกเลยว่าค่อนข้างสนุกเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือมันเป็น raid มืดกับลม มันอาจจะมี mechanic ในการเล่นที่แตกต่างกันออกไป Dark Shock จะยัง one hit ได้อยู่ไหมหรือว่าโคลาบีจะยังเก่งอยู่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาเล่นกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมวันนี้ก็มาสรุปคร่าวๆเกี่ยวกับ raid ในรอบนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกโหมดหนึ่งที่ผมจะไม่พูดถึงไม่ได้เลย ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาล่าสุดนั่นคือเจ้า raid แชมเปี้ยนนั่นเองนะครับผมนี่ตรงนี้เลยนะครับ raid แชมเปี้ยนซีซั่นเริ่มแล้วนะครับผมจะเป็นโหมด raid หก คนนะครับตรงนี้เป็น สี่ ตรงนี้เป็น หก เห็นไหมมันจะมีเขียนบอกไว้นะครับผมมันจะมีเวลาอยู่ สิบสี่ วันในการจะรีซีซั่นนะครับผม สองพันสิบสี่ ซีซั่นหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวกดเข้าไปดูเลยว่าเป็นยังไง เข้ามาที่หน้า raid แชมเปี้ยนเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะมีสรุปซีซั่นอันดับของเราว่าในปัจจุบันเนี่ยสถิติสูงสุดในการลง raid แชมเปี้ยนของเราเนี่ยอยู่ที่คะแนนเท่าไหร่ แล้วก็อยู่ใน rank อะไรใน raid แชมเปี้ยนนั่นเองนะครับผมกดเข้ามาในล็อบบี้ครับเราจะสามารถชวนเพื่อนเนี่ยมาเล่นได้ทั้งหมด ห้า คนรวมตัวเราเองเป็น หก คนนั่นเองนะครับผมก็สามารถจัดทีมได้ตามอัธยาศัย เพราะว่า raid ธาตุที่แนะนำใน raid แชมเปี้ยนคือธาตุอะไรก็ได้ครับธาตุออเลยไม่มีการแพ้ธาตุนู้นธาตุนี้แต่อย่างใดนะเพราะฉะนั้นธาตุอะไรก็สามารถเล่นได้ แล้วก็ธาตุอะไรมีประสิทธิภาพสูงสุด ก็สามารถดูได้จาก rank raid แชมเปี้ยนตรงนี้ได้เหมือนกันเนาะล่าสุดคนไทยอย่างคุณไรเดนนะครับคุณหุ้นคุณแอนเนี่ยก็ขึ้นไปติด top หนึ่งของตี้ไทย หก คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยู่ที่ ห้าสิบแปด ล้านคะแนนนั่นเองนะครับผม raid แชมเปี้ยนเนี่ยวิธีการเล่นไม่มีอะไรมากนะครับผมจะเป็นการลงด่านกับเพื่อน หก คนนะมีเวลาอย่างจำกัดเหมือนเดิมนะครับผมภายในเวลาที่จำกัดเนี่ยคุณจะต้องรีด damage ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เก็บคะแนนต่างๆนะครับผมโดยการจ่าย damage ให้ได้มากที่สุดบอสยิ่งตายไวเข้า phase ต่อไปไวนะครับผมคะแนนคุณก็จะยิ่งเยอะ phase บาง phase เนี่ยก็จะมีมอนให้เคลียร์ด้วยนะครับก่อนที่จะกลับไปเจอบอสในหลอดเลือดต่อไปเนี่ยก็ใครทำเวลาได้ดีใครเคลียร์มอนได้ดีทำ damage ได้ไว นะครับก็จะสามารถทำสถิติหรือคะแนนได้หลายล้าน ซึ่งคะแนนตรงนี้มันจะเป็นผลพวงในส่วนของอันดับ rank ตรงนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ผมเนี่ยอยู่ที่อันดับ Diamond นะครับสามารถเช็คตารางอันดับได้ที่รางวัลอันดับตรงนี้นะครับว่ารางวัลอันดับแต่ละ rank เนี่ยจะสามารถได้รับรางวัลอะไรบ้าง ต้องบอกเลยว่ารางวัล Raid Champion รอบนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆ ใครที่ยังไม่ได้เล่นเนี่ยผมแนะนำให้เล่นนะครับทำสถิติสูงสุดให้ติดสัก rank Platinum ก็ได้ครับผม Platinum หรือ Gold เนี่ยแบบไม่ไหวไม่ไหวเลยผู้เล่นใหม่เนี่ยขอมาโกก็ยังดีนะครับถามว่าทำไมเนาะเพราะว่าเออ Raid Champion รอบนี้มีการแจกแปลนอาวุธค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ โดยเฉพาะอันดับ Challenger Top สามสิบ หรืออันดับ Grandmaster Top สามร้อย จะแจกในส่วนของหีบเลือกอุปกรณ์ unique หรือว่าหีบเลือกของทองหรืออาวุธทองได้เลยนะครับสามารถเลือกแลกเปลี่ยนอุปกรณ์ unique ได้ หนึ่ง ชิ้น เมื่อใช้นั่นหมายความว่าอันเนี้ยมันน่าจะไม่ใช่กล่องสุ่ม แต่น่าจะเป็นกล่องที่สามารถเลือกรับอุปกรณ์สีทองได้ หนึ่ง ชิ้นแน่นอนนั่นเองนะครับผมไหนจะเป็นในส่วนของชิ้นส่วนอุปกรณ์ระดับสูงหรือว่าสามเหลี่ยมที่ทุกคนตามหากันนะครับหาค่อนข้างยากแล้วก็แปลนพิมพ์เขียวอาวุธนะครับแจกค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมจะเกาะแถวๆประมาณ Diamond ไว้นะครับ จริงๆก็อยากขึ้นไปถึง Master เหมือนกันนะ เพราะว่ามันจะสามารถได้รับในส่วนของทรัพย์สินอัปเกรดนั่นคือวัตถุดิบเลื่อนระดับอุปกรณ์อเนกประสงค์ระดับ unique นั่นเองนะครับผมไอ้ทั่งตีเหล็กแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นสีแดงหรือว่าสีทองเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนะครับมันสามารถเอาไปเลื่อนระดับหรืออัพดาวอุปกรณ์นั้นๆนะครับให้ขึ้นโดยที่ไม่ต้องหาของซ้ำ สมมุติผมมีดาบ Dark Shock หนึ่งดาว แล้วผมอยากจะอัพเป็น สอง ดาว ผมไม่ต้องไปหาดาบ Dark Shock ซ้ำ ผมสามารถเอาทั่งตีเหล็กสีทองไปอัพดาวได้เลยทันทีนะครับ เช่นเดียวกับของแดงเหมือนกันนะครับ ทั่งแดงเนี่ย ทั่งแดงเราก็สามารถที่จะเอาทั่งแดงไปอัพดาวอุปกรณ์ระดับ super epic หรืออุปกรณ์แดงได้เลยทันทีโดยไม่ต้องหาของซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกเลยว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมาเล่นให้แบบอ่ะ Silver เนี่ยก็ได้การันตีแดงแล้วนะครับแบบสุ่มเนาะ ส่วนอ่าแพทินัมขึ้นไปเนี่ยก็ได้หีบเลือก super epic เลยแบบไม่ต้องแบบมานั่งสุ่มก็คือสามารถเลือกได้เลยอะไรทำนองนี้ บอกเลยว่า Raid Champion รอบนี้นะครับแต้มค่อนข้างสำคัญ พยายามหาทีมหาเพื่อนเล่นด้วยนะครับเพราะว่าของรางวัลค่อนข้างคุ้มค่า คุ้มราคาและคุ้มเวลาในการที่เราเสียไปมากๆนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งรางวัลครับคือรางวัลสถิติ อันนี้จะเป็นรางวัลในส่วนของความเสียหายสูงสุดที่เราเคยทำได้นะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยทำไว้ถึง สี่สิบสาม ล้าน สี่สิบสาม ล้านเนี่ยก็จะได้ของรางวัลประมาณนี้เลยเนาะรวมถึงได้เซตงานเลี้ยงฝนดาวตกแบบครบเซตเลยนะครับชิ้นสุดท้ายจะอยู่ที่กระโปรงก็คือ สี่สิบสาม ล้านนั่นเองของก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่เห็นไหมมีเสื้ออยู่ตรงนี้มีหมวกอยู่ที่ ยี่สิบสาม ล้าน แล้วก็มีเพชรมีอะไรต่างๆ มีกระชงกาชาให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่แบบเล่นคะแนนไม่ไหวอะไรเงี้ยเขาก็มีกาชาให้คุณด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องอุปกรณ์หรือว่าเรื่องเอฟเฟกต์เซตนี้เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกที อันนี้เดี๋ยวผมมาสรุป Raid Champion คร่าวๆ ก็คงประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ลืมไม่ได้คือ Raid Champion เนี่ยรายวันจะมีทั้งหมด ห้า ตั๋วด้วยกัน และคุณสามารถซื้อได้วันละ ห้า ครั้ง แต่ผมไม่ทราบว่าซื้อแล้วเนี่ยแพงสุดมันจะอยู่ที่กี่เพชร สตาร์ทมาก็ สองร้อย แล้วนะครับ ผมเองเนี่ยคงไม่ซื้อตั๋ว Raid Champion แน่นอนเนาะ แล้วก็สำหรับคนที่มีตั๋วแล้วลง Raid Champion ไปนะครับผมมันจะมีสถิติสะสมตรงนี้ ซึ่ง เมื่อคุณสมมุติว่าคุณลงได้ ยี่สิบ ล้าน คุณก็จะมาสะสมสถิติตรงนี้ เมื่อหลอดมันเต็มถึงครบกำหนดนะครับ คุณจะได้เหรียญทองมาทั้งหมด ห้าสิบ เหรียญ ซึ่งเหรียญทองสามารถเอามาแลกของได้ที่ศูนย์แลกเปลี่ยนตรงนี้เลยนะครับผมใน เรดแชมเปี้ยนก็จะมีในส่วนของเซตผ้าคลุมพเนจรนะครับผมเป็นเซตใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเช่นกันนะครับผมแล้วก็ของจิปาถะต่างๆนานา เก็บเหรียญได้เท่าไหร่นะครับก็ค่อยๆเอามาแลกเซตนะครับแล้วก็จะมีจำนวนให้แลกอย่างจำกัดอย่างเซตนี้ก็จะแลกได้อย่างละหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นนะครับอันนี้ก็จะได้ห้าชิ้นอะไรทำนองนี้นะผมก็อย่าลืมไปลงเอาแต้มเยอะๆแล้วก็มาเก็บแต้มแลกของตรงนี้กันด้วยนะครับผมไม่ต้องรีบนะไม่ต้องซีเรียสแต้มเยอะแต้มน้อยเนี่ยคุณค่อยๆเก็บไปผมเชื่อว่ายังไงคุณก็แลกได้ทั้งเซตอยู่แล้วแน่นอนสำหรับของแดงนะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับ เรดแชมเปี้ยนคร่าวๆมาพูดในส่วนของเซตใหม่กันดีกว่านะผมเซตใหม่เนี่ยผมได้เปิดเข้ามาเจอนะครับแล้วผมก็ได้มาแล้วชิ้นหนึ่งนะครับเป็นเซตในส่วนของเซตนักพเนจรปริศนานั่นเองนะครับเซตนักพเนจรปริศนาเนี่ยเป็นเซต critical นะครับต้องเรียกว่าเป็นเซต critical ของธาตุมืดนะฮะส่วนหมวกเนี่ยจะเพิ่มความเสียหาย critical ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วนเสื้อเนี่ยจะเพิ่มความเสียหายธาตุมืด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่วนกางเกงจะเพิ่มความเสียหายธาตุมืดเป็นแฟลตแปดสิบนะครับผมเมื่อใส่ครบเซตนักพเนจรนะครับผมจะสามารถสร้างความเสียหายเพิ่ม ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีตรงเป้า หก ครั้ง และก็มีการเพิ่มอัตรา critical ให้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นหมายความว่าเซตนักพเนจรนะครับผมทำมาเพื่อใส่กับตัวละครธาตุมืดนะครับโดยเฉพาะตัวละครของโคราบีอ่าผมค่อนข้างมั่นใจว่าเซตนี้น่าจะเหมาะกับโคราบีแน่นอนครับโคราบีเน้นอัตรา cri damage cri อยู่แล้วนะครับผมแถมต้องโจมตีเข้าเป้าต้องหกครั้งตัว ulti ต้องจ่ายหลายฮิตอยู่แล้วนะครับแล้วมีเพิ่มอัตรา cri ไปในตัวด้วยนะครับเซตนี้ก็เหมาะกับโคราบีเป็นอย่างมากอีกเซตหนึ่งนะครับที่อัปเดตเข้ามาพร้อมกันและเป็นเซตที่หาได้จากการลงแต้มถึง สี่สิบสาม ล้านนะครับจะได้ครบทั้งเซตเลยเนาะก็คือหมวกงานเลี้ยงฝนดาวตกนั่นเองนะครับเซตนี้เป็นเซตของ Blackberry ที่จะถูกอัปเดตเข้ามาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาหรือในอีก เจ็ด วันข้างหน้านะผมถามว่าทำไมผมถึงทราบว่าเป็นเซตของ Blackberry แน่นอนนั่นเป็นเพราะว่าในส่วนของหมวกเนี่ยมันมี orb ขยาย debuff นะครับผมส่วนของเสื้อเนี่ย เป็น orb พลังโจมตี และส่วนของกางเกงหรือกระโปรงนะครับเป็น orb เพิ่มการฟื้นฟู และเมื่อใส่เซตงานเลี้ยงฝนดาวตกครบเซตนะครับจะมีการเพิ่มความเสียหายธาตุมืดของเพื่อนร่วมทีมที่อยู่รอบๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นาน ห้า วินาที และทุกครั้งที่ skill พิเศษโจมตีตรงเป้าเพิ่มความเสียหายธาตุมืดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเซตนี้เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อ Blackberry โดยแท้จริงนะเพราะว่า Blackberry เนี่ยมี skill ลดต้านทานธาตุมืดนะครับลดต้านทานมืดลดต้านทานมืดขยาย debuff หัวได้ใช้แน่นอนนะผมและยังสามารถฮิวได้อีกกางเกงฟื้นฟูได้ใช้แน่นอนและยังสามารถเพิ่มความเสียหายธาตุมืดของเพื่อนร่วมทีมได้อีก Blackberry ได้เซตนี้ไปคือจบครับเก่งแน่นอนสำหรับใครที่รอเปิด Blackberry อยู่นะครับเซตกระโปรงงานเลี้ยงฝนดาวตกสำคัญกับ Blackberry มากๆอย่าลืมไปเล่น raid ให้ถึง สี่สิบสาม ล้านขั้นต่ำเพื่อเก็บทั้งเซตหรือถ้าเก็บไม่ไหว มา craft เอาก็ได้เช่นกันนะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับเซตใหม่ที่เข้ามาครับเซตพเนจรนะครับกับเซตงานเลี้ยงฝนดาวตกนั่นเองนะครับผมมาดูในส่วนของอัปเดตเพิ่มเติมกันหน่อยนะครับนอกจากที่ผมได้บอกไปว่ามี raid แชมเปี้ยนมีการปรับ raid มีการเพิ่มเซตใหม่มีการเพิ่มตู้กาชาใหม่นะครับผมยังมีการปรับจำนวนเยลลี่สูงสุดที่เราจะเก็บได้นะครับผมเลเวล ยี่สิบห้า จนถึง ห้าสิบ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ตอนนี้ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ มันก็จะค่อยๆขยายทีละ ห้า ทีละ ห้า ทีละ ห้า ใครที่เวลถึง ห้าสิบ เมื่อไหร่ มันจะไปตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ จาก patch เก่าคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ทำให้เราเก็บเยลลี่หัวใจได้นานขึ้นมากขึ้น และทำให้เรามีความยืดหยุ่นในการใช้เยลลี่หัวใจมากขึ้นนั่นเองนะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นการปรับมาดีมากเลยนะครับผมบางคนเนี่ยไม่มีเวลาเข้ามาเคลียร์เยลลี่หัวใจเยอะๆเคลียร์ไปปั๊บเดียวเต็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วการเพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยถือว่าช่วยคนทำงานหรือว่าคนที่ไม่ค่อยมีเวลาจะเข้าเกมมาเคลียร์เยลลี่หัวใจให้ไม่ต้องดองเยลลี่หัวใจหรือว่าดองเวลาไปอย่างสูญเปล่านั่นเองนะครับมีการเปลี่ยนรางวัลพิชิตเลเวลรถไฟนะครับผมจากตอนแรกเนี่ยเลเวลยี่สิบสอง ยี่สิบเจ็ด สามสิบสอง สามสิบเจ็ดเนี่ยจะได้แต่ตั๋วสุ่ม artifact ทั่วไปหนึ่งอันทั้งหมดเลยถ้าบอกว่าเวลผ่านพวกนี้ได้แค่สี่อันหลังเปลี่ยนนะครับผมมีการอัปเดตเข้ามาใหม่คนที่เลเวลถึงตามนี้นะครับผมยี่สิบสองได้พิมพ์เขียวหมวกสิบอันยี่สิบเจ็ดได้พิมพ์เขียวเสื้อสิบอันสามสิบสองได้พิมพ์เขียวกางเกงสิบอันและเลเวลสามสิบเจ็ดได้พิมพ์เขียวอาวุธสามสิบอันนั่นหมายความว่าผู้เล่นใหม่ที่มาเล่นนะครับสามารถหาพิมพ์เขียวได้จากเลเวลตรงนี้และเอาไป craft เซตและอาวุธทองของตัว main ได้เลยหนึ่งตัวละครนั่นเป็นอัปเดตที่ดีมากๆสำหรับใครที่เลเวลผ่านไปแล้วทางทีมงานจะมีแจกในจดหมายนะครับผมอย่างผมเนี่ยก็ได้ย้อนหลังอย่างเลเวลรถไฟนะครับผมเนี่ยสามสิบ สิบ สิบก็คือสามารถเอาไป craft ได้เลยนะครับผมอาจจะติดเรื่องของหินสามเหลี่ยมสีทองนิดหน่อยแต่ก็ค่อยๆเล่นไปครับผมใบ craft เนี่ยมันหาค่อนข้างยากการที่เขาแจกย้อนหลังอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากอยู่แล้วนะครับลดระดับความยากของโหมดเนื้อเรื่องลดพลังชีวิตและพลังโจมตีของ monster บางส่วนแล้วก็ลดความยากของ mission ดาวถ่านหินของ stage บางส่วนนะฮะลดความยากเพื่อปรับปรุงประสบการณ์การต่อสู้กับคิงคองกล้วยเนาะสำหรับคนที่มาเล่นใหม่เจอเนื้อเรื่องยากเกินไปนะครับตอนนี้ในเนื้อเรื่องบางจุดหรือว่าหลายๆจุดเนี่ยมีการลดพลังชีวิตและพลังโจมตีของ monster บางส่วนลงทำให้เล่นง่ายขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีการปรับปรุงการโจมตีการชาร์จของคุกกี้รสโคลาบีด้วยอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นการปรับปรุงอะไรนะครับในรายละเอียดไม่ได้เขียนบอกไว้เนาะใครเล่นโคลาบีอาจจะแบบชาร์จแบบง่ายขึ้นแล้วก็แบบปัด skill อะไรอย่างนี้โยกง่ายขึ้นหรือเปล่าครับอันนี้ต้องถามเมโคราบีอีกทีแล้วกันนะครับมาสู่ไฮไลท์นะครับผมจะสรุปแบบเร็วๆเลยนะครับเป็นการปรับสมดุลคุกกี้ซึ่งคุกกี้ที่ออกนั่นก็คือคุกกี้รสข้าวลายคุกกี้รสผิวเลมอนและคุกกี้รสทุเรียนหนามแหลมนั่นเองนะครับมาดูกันไวๆนะครับผมดูจากตัวเลขเนี่ยการปรับสมดุลคุกกี้ข้าวลายนะครับโจมตีพื้นฐานแรงขึ้นแน่นอนนะครับผมระยะยิงไกลขึ้นโจมตีแข็งแกร่งหรือโจมตีด้วย skill เนี่ยแรงขึ้นนะครับระยะยิงก็ไกลขึ้นเช่นกันเช่นเดียวกับการโจมตี ulti หรือโจมตีพิเศษนะครับผม damage แรงขึ้นระยะยิงไกลขึ้นและเอฟเฟกต์ของสี่ดาวที่ปกติเวลาเข้าลายกิ้งปุ๊บมันจะ reload cooldown หกวินาทีปรับให้เหลือ สามจุดสอง วินาที นั่นทำให้ความยืดหยุ่นในการเล่นข้าวลายในระดับ สี่ ดาวขึ้นไป ค่อนข้างจะยืดหยุ่นมากขึ้น มีกระสุน reload แบบเร็วมากขึ้น ยิงแป๊บเดียว cooldown เสร็จเลย ยิงแป๊บเดียวสไลด์ cooldown เสร็จเลยทำให้ยืดหยุ่นในการเล่นจ่าย damage ได้ดีมากขึ้น ก็ผมว่าค่อนข้างดีครับสำหรับคุกกี้ข้าวลายหลังจากที่ตก meta มานานไม่รู้ว่ารอบนี้จะเก่งขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่แน่นอนว่าเก่งขึ้นแน่นอนนะครับ ด้วย damage ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ด้วย passive ที่ cooldown มาไวขึ้นนั่นเองนะครับคุกกี้ผิวเลมอนนะครับผมเพิ่ม damage การโจมตีพื้นฐาน เพิ่มปริมาณการได้รับเกจแล้วก็การโจมตีแบบชาร์จก็เพิ่ม damage เช่นกันนะครับผมการโจมตีแบบ skill พิเศษเนี่ยก็เพิ่มความเสียหายเช่นกัน แล้วก็เพิ่มขอบเขตในการโจมตีและลดเวลาการใช้ skill นั่นเองก็คือ skill จะ cooldown มาไวขึ้น ท่าไม้ตายเนี่ยสร้างความเสียหายได้แรงขึ้นจากเดิมนะครับผมแล้วก็ปรับปริมาณการได้รับเกจได้มากขึ้น นั่นหมายความว่าผิวเลมอนนะครับเก่งขึ้นแบบเยอะมากๆนะครับผมเก็บเกจง่ายขึ้นทำ damage แรงขึ้น ชาร์จตีก็แรงขึ้น ความเสียหายความกว้างจาก skill แรงขึ้น ลดเวลาการ cooldown skill สอง นั่นคือดีมากๆสำหรับตัวผิวเลมอน ซึ่งมันควรจะถูก buff นั่นแหละถูกแล้วนะครับผมแฟนๆผิวเลมอนตอนนี้ก็ happy เพราะว่าหลังจากที่ผมไปลงทีมแสงแล้วใช้ผิวเลมอนเนี่ยเพื่อนๆใช้ผิวเลมอนมาลง raid แชมเปี้ยนกันเนี่ยก็ทำ damage ได้ไม่แย่เลยแล้วเก็บเกจยิงเร็วๆ ยิงรัวๆกันได้แบบเร็วมากๆเลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นอัปเดตที่ main ผิวเลมอนจะต้องชอบใจไม่ต่างจากข้าวไรซ์เลยอย่างแน่นอนนะครับคุกกี้ทุเรียนหนามแหลมนะครับผมปรับ passive เวลาเก็บ stack ซ้อนทับเนี่ยจากระเบิด stack สองร้อยเปอร์เซ็นต์เป็น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ถือว่าแรงมากพอสมควร แล้วก็เอฟเฟกของ ห้า ดาวนะครับผมเอฟเฟกห้าดาวตรงนี้เนี่ยมีการเพิ่มเอฟเฟกเพิ่มความเสียหายนะครับจาก ห้าสิบ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าคุกกี้รสทุเรียนหนามแหลมเนี่ยจะมี skill ที่แรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับใครที่เป็น main ทุเรียนหรือใครมีทุเรียนอยู่ อย่าลืมลองเอาไปแก้เวลาวงกตกันด้วยนะครับบอกเลยว่าน่าจะแรงขึ้นค่อนข้างเยอะดูจากเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มมาจากการเก็บ stack ระเบิดนะครับผมแล้วก็ดูจากเอฟเฟกสำหรับคนที่มี ห้า ดาวเนี่ยน่าจะแรงขึ้นเยอะมากๆนั่นเองนะครับมีการปรับสมดุล artifact นะครับผมเป็นการไล่ล่าใต้แสงอาทิตย์อัสดง อันนี้เป็น artifact ของข้าวลายนะครับจะเป็นลดการซ้อนทับที่จำเป็นต่อการคงสถานะเอฟเฟกสูงสุดของนักล่าค่าหัวสูงนะครับจาก แปด stack เป็น สี่ stack นั่นหมายความว่าเราไม่ต้องเก็บ stack ถึง แปด แล้วเก็บถึง สี่ ก็สามารถแสดงผลของ stack ได้นะครับเลี้ยง stack ได้ง่ายขึ้น แล้วก็เปลี่ยนความเสียหายธาตุทั้งหมดและพลังโจมตีทั้งหมดต่อการทับซ้อนเนี่ยจาก สองจุดแปด ถึง ห้าจุดสอง เป็น ห้าจุดหก ถึง สิบจุดสี่ ทำให้ damage ของตัว stack ที่เราเก็บเนี่ยแรงขึ้นไปอีก และนี่ก็เป็น artifact ของการลาดตระเวนสุดตื่นเต้นหรือว่า artifact ของคุกกี้รสทุเรียนหนามแหลมนะครับจะมีการเพิ่มความเสียหายธาตุทั้งหมดนะครับปกติจาก ห้าสิบถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์จะเป็น เจ็ดสิบถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ซึ่งทำให้ทุเรียนเนี่ยเก่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอีกแน่นอนนะครับผมปรับทั้งตัวปรับทั้ง artifact เลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาอื่นนะครับเกี่ยวกับคุกกี้พริกป่นที่เอฟเฟกต์ห้าดาวครับมีการไม่ปรับใช้เอฟเฟกต์ขึ้นมานะผมแบบ ห้า ดาวแล้วไม่มีการแสดงเอฟเฟกต์เนาะแล้วก็คุกกี้รสทุเรียนหนามแหลมเนี่ยจะมีการระบบแสดงผลความเสียหายโจมตีพื้นฐานต่ำกว่าจริงนะครับผมความเสียหายการโจมตีพื้นฐานจาก สี่สิบเนี่ยถูกปรับเป็น ห้าสิบ แล้วก็ความเสียหายการโจมตีแบบแข็งแกร่งเนี่ยจาก สี่สิบสี่ ปรับเป็น ห้าสิบห้า นั่นเองนะครับผมก็อันนี้การโจมตีพื้นฐานกับการโจมตีตอน stack เต็มก็จะแรงขึ้น นั่นเองนะครับ แล้วก็คุกกี้รสผิวเลมอนนะครับ มีการแก้ไขปัญหาที่โจมตีแบบชาร์จไม่มีการเปลี่ยนแปลงเมื่อได้รับภารกิจเสร็จสมบูรณ์นะครับ เป็นเอฟเฟกต์ของการเลื่อนระดับ ห้า ดาวเนาะ แล้วก็มีการเปลี่ยนคำอธิบายเอฟเฟกต์เลื่อนระดับ ห้า ดาวของคุกกี้พริกป่นนะครับผม แต่เอฟเฟกต์คงเหมือนเดิม มีการเปลี่ยนจากก่อนเปลี่ยนเนี่ยเมื่ออยู่ในสถานะที่มีโล่จะเพิ่มความเสียหายตามอัตราเลือดสูงสุดของคุกกี้รสพริกป่นแล้วก็เพิ่มความเสียหาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดนะครับ หลังเปลี่ยนเนี่ยเมื่ออยู่ในสถานะที่มีโล่จะเพิ่มความเสียหายตามอัตรา เอช พี สูงสุดสำหรับความเสียหายทั้งหมดของคุกกี้รสพริกป่นเพิ่มความเสียหาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดก็เหมือนประมาณว่าปรับคำอธิบาย ห้า ดาวให้เข้าใจง่ายขึ้นนั่นแหละแต่เอฟเฟกต์มันก็คงเหมือนเดิมนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นการปรับสมดุลของคุกกี้และเป็นไฮไลท์ของวันนี้ที่ผมจะมาบอกเพื่อนๆนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าใครเป็น main ข้าวลายใครเป็น main ผิวเลมอนใครเป็น main ทุเรียนนะครับผมลองไปเล่นดูนะครับตัวละครของท่านอาจจะเก่งขึ้นอย่างก้าวกระโดดแล้วก็เป็นได้นั่นเองนะฮะก็ก่อนจะจากกันวันนี้นะครับผมก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ main ธาตุลมธาตุดินธาตุแสงหรือธาตุอะไรต่างๆที่ไม่ได้ถูกปรับหรือว่าถูกปรับมาแล้วอาจจะยังไม่พอใจนะครับผมธาตุมืดเนี่ยดูจะเก่งมากๆเลยในช่วงนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโคราบีที่ถูกอัปเดตเข้ามาแล้วตอนแรกดูจะไม่เก่งแต่ว่าเขาก็ปรับบอสปรับอะไรให้เหมาะสมกับตัวคุกกี้รสโคราบีมากขึ้นนะครับอีกทั้งล่าสุดยังมีการออกเซตนะครับออกเซตในส่วนของเสื้อผ้าของโคราบีมาอีกนะครับที่ทำให้โคราบีเนี่ยเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดแล้วก็ยังมีในส่วนของแบล็คเบอร์รี่เนี่ยเซตของแบล็คเบอร์รี่มารอ support ธาตุมืดอย่างเต็มที่แล้วนะครับในฐานะที่ผมเป็น main ธาตุมืดเองผมก็รู้สึกว่าเอาจริงๆเกมก็อาจจะแอบอวยตัวละครหน้าตู้อย่างตัวธาตุมืดอย่างโคราบีเกินไปไหมนะฮะแบบตัวอย่างผิวเลมอนเองตอนที่อัปเดตเข้ามายังไม่ได้ถูกอวยแถมโดนปรับจาก ซี บี ที ให้ซ้ำไม่เหลือชิ้นดีเลยความเก่งความแรงของผิวเลมอนเนี่ยก็หายไปค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับผมส่วน main ข้าวร้ายหลายคนนะปัจจุบันนี้ผมไม่แน่ใจว่า buff มาเนี่ยจะเก่งกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหนนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเท่าที่ผมดูและก็ต้องยอมรับกันตามตรงว่าณปัจจุบันครับธาตุมืดถือว่ามาแรงมากจริงๆนะครับผมแถมยังมีเซตออกมาอวยธาตุมืดอีกต่างหากเพราะฉะนั้นคนที่ยังเล่นเกมนี้อยู่เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นสายเติมหนักนะครับอยากจะให้ใจเย็นๆแล้วก็ปล่อยไปนะครับปล่อยไปแบบไม่ต้องไปซีเรียสกับสิ่งที่เกมกำลังทำไม่ต้องไปคิดมากกับสิ่งที่แบบเฮ้ยทำไมมันอวยมืดจังทำไมเมื่อไหร่ลูกรักเราจะแบบเก่งสักทีเราเล่น main แสงเราเล่น main ดินเราเล่น main ลมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เก่งสักทีนะครับอยากจะเป็นกำลังใจให้จริงในฐานะ main ธาตุมืดที่ผมเล่น Dark Shock แล้วมันไม่ติด meta มาก่อนเนี่ยจนกระทั่งอยู่ๆธาตุมืดมันมาติดเฉยเลยนะครับผมก็มีความเข้าใจนะครับแล้วก็เห็นใจในส่วนของคนที่กำลังรอให้ลูกรักตัวเองมันพอจะเก่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอาจริงๆมันก็เก่งขึ้นแล้วนะครับจากที่แบบเพื่อนๆหลายคนบอกผมว่าโอเคเข้าไลน์ก็ดีขึ้นบ้างผิวเลมอนก็เก่งขึ้นเลยอะไรเงี้ยแต่มันก็ยังเก่งไม่ชายหรือไม่เฉิดฉายพอและไม่มีเซตอวยแบบธาตุมืดนะฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับอยากให้ลอง feedback กลับไปหาทางทีมงานดูว่าอะไรที่แบบเออมันอาจจะเกินไปไหมอวยเกินไปหรือเปล่าอยากให้ลองแก้ไขปรับปรุงปรับสมดุลอะไรเพิ่มเติมให้เกมมันน่าเล่นน่าสนุกขึ้นก็อย่าลืม feedback ไปหาทีมงานผ่านทางแบบศูนย์ช่วยเหลือหรืออะไรก็ตามที่จะสามารถติดต่อได้นั่นเองนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนวันนี้ก็มาสรุปอัปเดตแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่ใน live stream หรือว่าในคลิปต่อไปสวัสดีทุกคนครับ